บะหมี่อ้าปากไง กินแล้วต้องอ้าปาก ก็เลยจะมาลองกินกันว่ามันอร่อยจริงที่เขาพูดหรือเปล่า พวกแกมาเลยเว้ย เพื่อนๆ คือคอมเมนต์มาหลากหลายมากว่า แกลองสีแดงสิ สีดำก็อร่อยนะ แล้วก็แบบสีส้มสีม่วงสีอะไร มันมีสีอะไรเยอะขนาดนั้นก็ไม่รู้ แต่วันนี้หามาได้แค่สองสีค่ะ แต่ว่าจะมากินแบบ ASMR อยากทำเหมือนเขาบ้าง เอ้ย กดอัดยังวะ อ๋อ กดแล้ว เดี๋ยวรอให้ไอ้เขาต้มให้ก่อนนะ แล้วก็มาลองชิมไปพร้อมๆ กันเลย แก สำหรับใครที่เป็นคนไทย ฉันเห็นคอมเมนต์หนึ่งว่าที่ไทยซื้อจากไหน ฉันเห็นในแอปส้ม แอปส้มมีขายนะพวกเธอ ประมาณ 70-80 บาท โอ้ วันนี้ฉันได้กินของแพงแบบราคาถูก เพราะว่าฉันกินที่ลาวนะจ๊ะ จะบอกว่าไอ้เขานะ ชอบใส่ท็อปปิ้งมาก ไม่ว่าจะกินอะไร แล้วอีกอย่างหนึ่งคือชอบปรุงมาก ขนาดมาม่าอย่างเงี้ย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบเนี้ย นางยังปรุง อย่างน้อยๆ ขอให้ได้ใส่มะนาว คือปรุงหมดค่ะ แล้วปรุงยังไงก็ไม่รู้อร่อยด้วย คือรสชาติเหมือนที่เขาทำมานี่แหละ <laughs> รสชาติเหมือนที่ทางร้านเขาทำมาเลย แล้วปรุงทำไม แล้วถ้าปรุงทำไม คือตอนแรกว่าจะ ASMR ใช่ปะ แต่อันนี้คือพูดไปครึ่งคลิปละ ฉันอยากทำแบบว่าเสียง ASMR ที่แบบเหมือนสูดแบบเนี้ย เส้นอย่างเงี้ย เออ ฉันอยากฟังอะ ฉันว่ามันน่ารักดี ฉันว่ามันเพราะเสนาะหู แต่มันมีคนหนึ่งที่ไม่ชอบ ไม่ชอบเสียงเคี้ยว ไม่ชอบเสียงกิน ไม่ชอบเสียงน้ำหยด ไม่ชอบเสียงอะไรเลย เหลืออย่างเดียวคือไม่ชอบฉันแล้วตอนเนี้ย ตอนพูดก็ฟังอยู่นะเนี่ย มายืนฟังข้างๆ ใครนะที่คิดว่าฉันจะต้มใส่ในนี้นะ โนโนจ้า ฉันมีประสบการณ์แล้ว เอาน้ำเทใช่ปะ แล้วฉันก็ปิดฝาใช่ปะ แล้วเส้นมันแบบมันไม่นุ่มหนุบหนับเหนียวหนุบแบบที่คิดไว้ รอบนี้ฉันก็เลยจะให้ไอ้เขาต้มใส่ในหม้อจ้า ในมันหม้อเตาแก๊สอะ เออ ใครสำหรับกินแบบสะดวกสะดวกก็เทน้ำใส่ได้เลย แต่ฉันกินเอาแซ่บ กินเอามัน กินเอาอร่อยอย่างเดียวเท่านั้น ASMR จ้ะ อย่าลืม ASMR เดี๋ยวฉันจะสูด เดี๋ยวฉันจะสูดแบบนี้นะ โอเคไหม โอเค คือถ้าฉันไม่ได้พากย์อะ ฉันจะพูดเยอะแบบนี้ละเว้ย แต่ถ้าพูดแบบเนี้ย คือได้ทั้งคืน ไลฟ์ไหมล่ะ อยากดูฉันไลฟ์ไหม